สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมได้มีกระแสขุดภาพครับท่านอดีตนกหวีดเก่านั้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้มีนางเอกครับท่านเป็นอันเตอร์ยุคตกค้างนะครับท่านผู้ชมมาจากปี 70 80 หรือเปล่าไม่แน่ใจนั้นโดนคนรุ่นใหม่ก็แทบจะไม่รู้จักนะครับท่านที่ไหนได้ไปขุดภาพแล้วนั้นอุ้ยเป็นลอดช่องเก่านะครับท่านผู้ชมเดินตามเมือกมาอย่างชั่วนาตาปีครับท่าน โดยหลังจากที่ได้ออกมาบูลลี่นะครับท่านผู้ชมสวแทมมี่นั้นที่อยู่อเมริกานั้นโดยเป็นสวที่ ไม่ใช่ลากตั้งมาแบบประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่จิ้มโดยประยุทธ์อย่างที่ประชาชนทั้งหลายเสนอให้ยกเลิกสวชุดบ้าบ้าบอคอแตกนี้ไปหรือไม่อย่างไรนั้นผมก็ จะบอกอย่างไรก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจคือป้องนวัดเคยไม่ใช่ป้องนวัดนะครับท่านนะผมจำคนผิดโดยข่าวสดแจ้งเข้ามาครับท่านนวัดยกสวแทมมี่คนคุณภาพตบปากคนบูลลี่เรื่องความพิการไร้สาระนะครับท่านผู้ชมโดยคนที่หมายถึงนั้นอาจจะเป็น อะไรนะตุ๊กจันจิราอะไรหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดย ตกค้างมาแต่ยุค 70 80 แล้วครับท่าน 30 กว่าปีแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ไม่มีใครรู้จักครับท่านอาจจะมีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าน้อยเหลือเกินเป็นแค่คนเคยดังนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พังเพราะปากอย่าง ดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านแม่มึงเอ้ยจะโทรไปถามวิธีนะครับท่านว่าจะทำอย่างไรนั้นก็ คงจะทำยากครับท่านเพราะว่านิสัยชอบบูลลี่นั้นอาจจะมาจากฝ่ายสลิมลอดช่องหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยสลิมเข้ามาฟังนั้นอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดเลยครับท่านก็ส่งผลให้ทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตามลบโพสต์อย่าง โอ้ย ทันควันกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไอ้ชื่อไอ้พวกนี้นั้นถือว่าโอ้ยมัน อาถรรพ์นะครับท่านพูดถึงเล็กน้อยถึงปานกลางแค่นี้นั้นส่งผลให้ไอกันเข้ามาเลยครับท่านผู้ชม และตอนนี้นะครับท่านหลังจากที่800 ล้านนั้นซื้อช่องโดยมีกระแสสะพัดนะครับท่านจากสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมไม่ใช่ในธรรมนั้นก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านแต่ที่ไม่ต้องติดตามเลยตอนนี้ปองอัญชลีนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งเคยอยู่ในชั่นจนกระเด้งกระดอนออกมานั้นได้โพสต์เฟซบุ๊กครับท่านสร้างความฉงนให้กับแฟนคลับที่เป็นสลิมหรือเปล่านั้นผมก็ไม่แน่ใจครับท่านโดย MGR ออนไลน์แจ้งเข้ามาเจ๊ปองถามแฟนคลับครับท่านแฟนคลับนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ขับไล่แต่อย่างใดนั้นถ้าไม่มีทีวีสักช่องจะตามออนไลน์ต่อไหมเล้งควงสันติสุขจัด YouTube ครับท่านเอาละเว้ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแจ้งเข้ามาวันนี้เลย9 ธันวาคม 63ครับท่านโดยยังไงกันแน่เจ๊ปองอัญชลีไพรีรักษ์อดีตผู้ประกาศเนชั่นนะครับท่านที่โดนออกจากเนชั่นเพราะอะไรนั้นสุดแท้แต่จะไปลงล็อกกับช่อง 18 โพสต์ปริศนาถ้าพวกเราไม่มีทีวีสักช่องจะติดตามออนไลน์ไหมพร้อมแชะภาพคู่สันติสุขมาลงสีถามถ้าจัดใน YouTube จะเป็นยังไง กูตาฝาดไม่ลงเลยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดย มันจะออกมาหาที่เซิร์งหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจครับท่านโดย Facebook อัญชลีนะครับท่านผู้ชมอดีตผู้ประกาศข่าวของเนชั่นนั้นโพสต์ข้อความระบุว่าถ้าไม่มีทีวีสักช่องในวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้หรือตลอดไป เราก็จะไม่ติดตาม ไม่ใช่จะติดตามเราทางออนไลน์ไหมคะถ้าตอบว่าตามเลยค่ะอย่าลังเล รวมทั้งได้โพสต์ภาพคู่กับนายสันติสุขมะลงเสงไม่ใช่มะลงศรีนะครับท่านอดีตผู้ร่วมดำเนินรายการระบุว่าถ้าเราสองคนจัดรายการใน YouTube ช่างกับแม่มึงเดี๋ยวไม่ใช่จะเป็นยังไงคะแค่ถามเฉยๆนะคะ ท่ามกลางแฟนคลับให้กำลังใจจำนวนมากครับท่านโดยก่อนหน้านี้ช่วงพุทธยามีรายงานข่าวว่านางประภาเห็นตระกูลนะครับท่านผู้ชม ประธานที่ปรึกษาบริษัท DS Broadcast อะไรนั้นได้ตกลงขายกิจการสถานีโทรทัศน์นิว 18 ซึ่งเหลือใบอนุญาตประกอบธุรกิจอีก 8 ปีครับท่านโดย สนธิยานชื่อฤทัยในอาธรรมไม่ใช่ในธรรมผู้ก่อตั้งสถาบันทิศทางไทยนะครับท่านผู้ชมทิศทางแถบอะไรนั้นอดีตผู้บริหารเนชั่วไม่ใช่เนชั่นเอ้ยตายแล้วตาฝาดอยู่เลื่อยเปื่อยเลยนะครับท่านผู้ชมด้วยมูลค่า800 ล้านบาทนั้นที่ไปซื้อนิวทีวีนั้น ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยมีนายชาติสิริโสพลพาณิชย์กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพซึ่งเป็นเจ้าหนี้เป็นคนกลางในการเจรจาโดยอัญชลีเป็นหนึ่งในทีมผู้ประกาศของนายสนธิยานะครับท่านผู้ชมไม่ใช่สนธิยานสวัสดีนะครับท่านโดยอันนี้สนธิยานชื่อฤทัยในธรรมนั้นก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมว่าช่องสลิมนั้นจะไปที่ไหนท่ามกลางพวกสลิมลอดช่องที่ออกมาชื่นมื่นกันอย่างชั่วนาตาปีครับท่านโดยวันนี้วันที่9ธันวาคมนะครับท่านผู้ชม63นั้นโดยถ้าย้อนไปเมื่ออดีตครับท่านวันนี้9ธันวาคมเมื่อปี56นั้นรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแถลงยุบสภานะครับท่านผู้ชม โดยได้มีม็อบของไอ้เทือกนะครับท่านที่ออกมาเดินเพ่นพ่านนั้นโดยคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับเหมาเข่งโดยในเวลานั้นสสประชาธิปัตย์ลาออกจากตำแหน่งเพื่อมาร่วมชุมนุมกับม็อบโค่นล้มระบอบทักษิณนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตายแล้วตายแล้วเป็นไงบ้างเฮ้ยไอ้สลิมลอดช่องมึงอย่าเพิ่งยิ้มตามตัวได้เทือกมาอย่างชั่วนาตาปีนั้นก็สร้างความอัปรีมาถึงทุกวันนี้หรือเปล่าตามที่ประชาชนบอกนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับท่านโดยหลังจากประกาศยุบสภานะครับท่านผู้ชมเพื่อหาทางออกสู่การเลือกตั้งวันที่2กุมภาพันธ์57แต่การเลือกตั้งต้องถูกขัดขวางจากกลุ่มกปปสนะครับท่านผู้ชมด้วยเหตุไม่สามารถลงคะแนนได้ทุกหน่วยเลือกตั้งครับท่านเพราะว่ามันได้ปิดที่นู่นที่นี่มั่วไปหมดนั้น ก็สร้างความชิบหายไปป่วนมาถึงทุกวันนี้หรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมและต่อมาเกิดการรัฐประหารวันที่22พฤษภาคม57โดยคสช.นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองหรือจะไม่จับตามองก็ได้ครับท่านโดยเป็นการเตะหมูเข้าปากหมาอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ยิ่งลักษณ์โพสต์ย้อนอดีตอะไรวะเดี๋ยวต้องเข้าไปอ่านสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมโดยอาจจะแสลงใจลอดช่องหรือเปล่านั่นก็ใช้กับแม่ไปก่อนนะครับท่านโดยอันนี้เดอะสแตนดาร์ดแจ้งเข้ามาครับท่านยิ่งลักษณ์โพสต์ ย้อนอดีตสมัยลาออกเรียกร้องพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจด้วยเร็วโดยเร็วเพื่อให้บ้านเมืองสงบสุขนะครับท่านอ๋อนี่ข่าวเก่าครับท่านโดยพลเอกประยุทธ์นั้นก็ยังคง ออกมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมล่าสุดนั้นก็ไปยืนคุยกับต้นมะพร้าวต้นมะม่วงแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เป็นเฮ้ยกูไม่รู้จะพูดอย่างไรดีนั้น ก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินครับท่านโดยเศรษฐกิจดีไม่มีจะแดกนะครับท่านผู้ชมพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นก็บอกว่าจะปราบคอร์รัปชันครับท่านแม่มึงเอ้ยตู่บ้านหลวง ไม่ใช่อุ้ยตายแล้วตายแล้วไม่มีนะครับท่านตู่บ้านรับรองโดยใครบังอาจมาว่าพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นผมจะไม่ยอมนะครับท่านเพราะว่าผมจะว่าเองอ๋อไม่ใช่ไม่มีอีกแล้วครับท่านโดย ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพวกสลิมลอดช่องอินดี้ต่างๆนานานั้นออกมาหาซีนไม่เว้นวายอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวครับท่านโดยหมอชังชาตินะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาหาที่เซิร์งไม่เว้นวายกันเลยทีเดียวนั้นผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปครับท่านส่วนพรรคแมลงสาบนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงเป็นแมลงสาบอยู่ วันยังค่ำครับท่านโดยอยู่ในสภานะครับท่านผู้ชม บอกบิ๊กตู่อย่างงู้นอย่างนี้นั้นแต่พอบิ๊กตู่ลงไปนั้นอุ้ยเทพไทยครับท่านไม่ใช่ยาสีฟันที่โฆษณาแต่อย่างใดนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำการต้อนรับอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านก็เป็นการตีสองหน้านะครับท่านผู้ชมในพรรคนี้นั้นยาวอะไรกับมันมากครับท่านเพราะว่ามันแพ้อย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชม20 กว่าปีนี้ไม่เคยชนะเลยนั้นก็อาจจะส่งผลให้ หมดคำจะบรรยายเลยนะครับท่านและตอนนี้นะครับท่านผู้ชมคำถามคำแหลมอันนี้ผมเพิ่งเจอนะครับท่านโดยเจอแล้วผมก็กดเข้ามาอ่านดูคำถามคมแหลมถามตรงจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชข่าวอะไรของมันวะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับท่านโดยช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านโดย เรื่องของ การเลือกตั้งอบจนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้คมชัดลึกก็แจ้งเข้ามาครับท่านทักษิณสู้เชียงรายเชียงใหม่แพ้บ่ได้นะครับท่านก็ ต้องติดตามต่อไปโดยสวก้องหรือสว ก้องนั้นพี่ชัยเลิศพงษ์อดิศรผู้สมัครนายกอบตอบจเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทยยังไม่โจทย์ขานกันไม่จบสิ้นอะไรก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมโดยจตุพรพรหมพันธ์ครับท่านก็ได้มีการออกมาเรียกร้องจากทางนปชเชียงใหม่ว่าให้ลาออกไปซะนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นโดยศึกครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นการวัดกันนะครับท่านว่า อะไรจะเกิดขึ้นในเชียงใหม่นั้นก็เป็นที่จับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวแต่ไม่ต้องจับตามองแล้วนะครับท่านที่แถลงข้างต้นไปแล้วนั้นโดย MGR ออนไลน์แจ้งเข้ามาโดยจากพันกว่าล้านเหลือ800ล้านนะครับท่านสนธิยานเข้าทางแบงก์กรุงเทพเจ้าหนี้ซื้อช่องนิวทีวีเอาเลยเว้ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโดยหลังจากที่ผมได้ไปสอดแนมฟังช่องสนธิทอล์กนั้นนะครับท่านของช่วงนาตาปีที่ผ่านมานั้นก็ได้มีการบอกออกมาครับท่านว่าเป็นการฉลาดน้อยอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวสำหรับ ของคนเนชั่นเก่านะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ได้หมายถึงพวกนี้แต่อย่างใดนั้นผู้บริหารเนชั่นเก่านั้นที่เอาเงินไปซื้อหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆนานาร้อยกว่าล้านนั้นและการทำสื่อตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโทรทัศน์นั้นก็อาจที่จะ ถ้าเกิดเป็นพวกอันสลิมยุคตกค้างมาจากปี 780 นะครับท่านผู้ชมก็พวกนี้จะทำการเข้าอินเทอร์เน็ตเป็นหรือเปล่านั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านแต่ว่าที่แน่ใจคือบรรดาแฟนคลับต่างรอกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านและก็ประกาศลั่นว่าไม่กลัวโดนแบนด้วยอ่ะอุ้ยอะไรของมันวะเนี่ยก็ต้องมาอ่านในข่าวนี้ครับท่านโดยผมโน้ตไว้นะครับท่านผู้ชมด้วยกรณีสนธิยานซื้อนิว18เซอร์ไพรส์อยู่นะแต่แสดงว่าอำนาจรัฐ ยอมหน้ามืด ทุ่มยอมหนุนหลัง ฟังดูไม่ใช้เงินสดที่บอกว่าชาติสิริโสภณพานิชแบงก์กรุงเทพเป็นตัวกลางในฐานะเจ้าหนี้นิว18เรียกคุณแดงประภาเหตกูลมหาลือโดยตรงกับโอ้โหเขาเขียนว่าไอ้ต้อยนะครับท่านใครไว้ต้อยเนี่ยโดยผมก็ไม่สามารถอ่านต่อไปได้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่อ่านได้เล็กน้อยถึงปานกลางนั้นโดยคุณต้อยนะครับท่านเอาใบเซ็นสั่งซื้อโฆษณาระยะยาวจากบริษัทที่มีชื่อเสียงประมาณ 6-7 บริษัทซึ่งเป็นการการันตีว่ามีรายได้จากโฆษณาแน่นอนมาค้ำหรือเรียกว่าไถ่ถอนหนี้จากคุณแดงแล้วตัวเองก็เป็นหนี้ต่อโดยในวงเล็บนี้อยากจะอ่านมากนะครับท่านผู้ชมแต่แล้วเดี๋ยวอาจที่จะสวยได้ครับท่านโดยตอนนี้นั้นสถานการณ์ของสื่อทีวีนะครับท่านผู้ชมนั้นก็แทบที่จะรอวันสูญพันธุ์แล้วครับท่านโดยตอนนี้นั้นสื่อออนไลน์เป็นทางเลือกใหม่อย่างที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีนั้นและแอมมี่เดอะบัตตัมบูครับท่านก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าจะไม่ไปขึ้นเวทีบิ๊กเมาน์เทนแล้วเพราะว่า เกรงใจ นักแสดงคนอื่นๆนะครับท่านหลังจากที่มีข่าวแพมๆพัมๆเข้ามาครับท่านว่าถ้าเกิดแอมมี่ขึ้นนี้จะมีคนไปคืนตั๋วอุ้ยอะไรของมันวะเนี่ยโดยก็เป็นที่ น่าจับตามองหรือจะไม่จับตามองนั้นก็ ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนฝากไปถึงพวกไอ้สวะลอดช่องหรือเปล่านั่นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านที่มาบูลลี่คนอื่นนั้นโดยนึกว่าตัวเองเก่งแม่มึงเอ้ยเป็นอันเตอร์ยุคตกค้างมาจากปีโอ้โหเรียกว่าระดับ4แผ่นดินนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นก็แก่แล้วนั้นก็ ไม่ทราบว่าแก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่นานหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจจะทราบได้นะครับท่านผู้ชมโดยได้มีการออกมาบอกอย่างงู้นอย่างนี้นั้นโดยผมยังไม่กล้าบอกเลยนะครับท่านผู้ชมว่าเขานั้นเป็นผู้พิการหรือไม่พิการนั้นโดยจะพิการตรงไหนนั้นไม่เป็นไรนะครับท่านแต่ถ้าเกิดพิการทางจิตใจนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสมเพชเวทนาอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวตามที่ประชาชนหลายนั้นบอกออกมานั้นผมก็จะบอกว่าอย่าพูดเรื่องจริงนะเว้ยเฮ้ยใช่ไหมวะ อ๋อไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาครับท่านว่าในหัวคิดของพวกนี้นั้นคิดอะไรอยู่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ เราควรที่จะให้ความสำคัญอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยตรรกะสลิมนั้นมันจะทำให้ประเทศนี้ไม่ค่อยจะเจริญหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านว่าจะมีสลิมอีกมากมายก่ายกองเข้ามาดิ้นในช่องนี้หรือเปล่านั้นโดยหลังจากที่ได้บอกออกไปว่าแทมมี่ ดักเวิร์ธนั้นเป็นผู้พิการซ้ำซ้อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับตุ๊ก จันจิรานั้นก็ได้ทำการลบนะครับท่านผู้ชม แห่ลบโพสต์ลบคอมเมนต์กันอย่างชั่วนาตาปีและพอไปขุดภาพครับท่านเจอไปเดินอยู่ไกลเทือกอ่ะอุ้ยโอ้ตายแล้วครับท่านแต่มันยังไม่ตายนะครับท่านผู้ชมตายแล้วเมื่อกี้นั้นเป็นแค่คำอุทานเฉยๆโดยอันนี้จากอะไรวะเนี่ยคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะชื่อ account เขานะครับท่านในทวิตเตอร์ชื่อแปลกดีไหมแทมมี่ ดักเวิร์ธ สวอเมริกันเชื้อสายไทยได้เรียกร้องให้รัฐบาลไทยหยุดดำเนินคดีเคารพในสิทธิมนุษยชนทางอดีตดารานักแสดงชื่อดัง อาจจะดังในอดีตนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นคนเคยดังพังเพราะปากนั้นก็เป็นที่น่าชัดเจนแล้วว่าจะใช่นะครับท่านแต่ไม่มีในนี้ผมเติมเข้าไป โดยทางด้านอดีตโดยทางอดีตดารานักแสดงชื่อดังจันจิราจูแจ้งได้แสดงความคิดเห็นว่าพิการซ้ำซ้อน ก็ส่งผลให้คณะทัวร์นะครับท่านผู้ชมได้ลงใน Facebook ส่วนตัวอย่างมากทำให้ต้องลบโพสต์ที่ทัวร์ลงออกไปเรื่อยๆอุ้ย อุ้ยโดยอุ้ยนี่ไม่ใช่ว่าจะกวนประชาชนหลายแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมผมแค่จะ กวนตีนสลิมลอดช่องเท่านั้นโดยกรณีสวเทมมี่อเมริกานั่นปล่อยนางภาพไปเถอะครับยิ่งแสดงความคิดเห็นยิ่งดูเสลอข้อเท็จจริงชัดอยู่ตำแหน่งขนาดนั้นแต่ไม่บริโภคข้อเท็จจริงก็ได้มีตุ๊ก จันจิราครับท่านได้ไปโพสต์ว่าพิการซ้ำซ้อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าภาพนี้จะเอาขึ้นได้หรือเปล่านั้นเพราะมันเป็นการเหยียดนะครับท่านแต่ก็เป็นอย่างที่หลายๆคนนั้นได้เห็นไปแล้วครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยโอ้ทวิตเตอร์แม่มือเอ้ยติดอันดับเมื่อวานรวดเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นแฮชแท็กเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนั้นโดยในเรื่องบ้าบอคอแตกแบบนี้นะครับท่านก็ส่งมาให้เกิดแฮชแท็กแบนตุ๊ก จันจิราขึ้นมาในบัดดลครับท่านซึ่งผมก็เพิ่งเจอนะครับท่านผู้ชม โดยโอ้โห มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่าน ก็คณะทัวร์ก็ทำงานกันอย่างทันควันกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเป็นทัวร์แบบไม่มีไกด์ครับท่าน non-stop นะครับท่านผู้ชมและทางฝ่ายคนที่โพสต์นั้นไปแสดงความคิดเห็นนั้นก็ได้โดนทัวร์ลงและก็ทยอยลบคอมเมนต์ครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่แหละครับท่านโดย ก็สรุปคือมีภาพที่เคยเป่านกหวีดร่วมกับคุณสุเทือกมาอย่างมากมายก่ายกองเลยอ่ะทำให้รู้เลยนะครับท่านผู้ชมว่าตรรกะสลิ่มนี้มันเป็นแบบนี้นี่เองนั้นก็ต้องติดตามต่อไปส่วนพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบครับท่านก็ประกาศนะครับท่านผู้ชมว่าจะเอาเรื่องค้อนเคียวนั้นทั้งที่ตัวเองนั้นแทบจะ โอ้ปลื้มปิ่มกับคอมมิวนิสต์จีนอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้น ก็บอกว่าแต่นี่มาที่ประวิตรนะครับท่านผู้ชมที่ผมชื่นชอบเหมือนกันนั้นโดยถ้าเดินเต้นนกเอี้ยงนั้นมันยังคงตราตรึงนะครับท่านผู้ชมลงจากรถนั้นพอออกเดินลงมาแม่มึงเอ้ยลุ้นอยู่ชั่วนาตาปีว่าเมื่อไหร่มันจะเดินถึงนะครับท่านผู้ชม โดยประวิตรโยนให้เป็นเรื่องของกฎหมายหลังม็อบใช้สัญลักษณ์ค้อนขายเคียวเกี่ยวหัวไอ้ป้อม ไม่ใช่ เกี่ยวหัวไอ้ป้อมไม่มีครับท่านโอ้ยตายแล้วตายแล้วพลเอกประวิตรฟังอยู่นั้นสวัสดีนะพลเอกประวิตรเอ้ยผมตาฝาดเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นไม่ต้องมาจ้างให้ไปทำแบบไอ้ช้อนนะเว้ยให้ไม่เอาเดี๋ยวจะซวยโดยพลเอกประวิตรนะครับท่านผู้มีถ้าเกิดเป็นกำลังมวยจีนหรือว่าวิชากำลังภายในนั้นก็ถือว่าสุดล้ำนะครับท่านผู้ชมมาก่อนกาลเวลาโดยชอนบุญฮิรันนั้นแค่ไปชมว่าน่ารักอ่ะปลูกป่ากับท่านประวิตรนั้นก็ส่งผลให้โดนขุดกันอย่างมากมายก่ายกองไปเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็นับว่าเป็นความอัปยศอดสูหรือเปล่าไม่แน่ใจโดยประวิตรครับท่านโยนให้เป็นเรื่องของกฎหมายหลังม็อบใช้สัญลักษณ์ขายค้อนเคียวชี้สถานการณ์ปัจจุบันไม่ต้องมีอะไรจับตาเป็นพิเศษนะครับท่านอันนี้ก็ไม่ต้องจับตามองธรรมดานะครับท่านผู้ชมต้องจับตามองเป็นพิเศษอย่างที่ประวิตรมันบอกออกมาหรือเปล่านั้นก็ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านแต่ดูเหมือนว่าคนที่จะข้ามผ่านไปไม่ได้นั่นก็คือบิ๊กตู่นะครับท่านผู้ชมที่ มีเพลงฮิตออกมาอย่างชั่วนาตาปี 1 2 3 4 5 this is I hear two หรือเปล่านั้นก็ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมบ้าจี้ไปกันใหญ่แล้วนั้นบอกว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์หรือว่าจะเป็นสาธารณรัฐไม่ได้ต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ ก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านอันนี้ก็ฟอร์ดเส้นทางสีแดงห่วงม็อบถูกเข้าใจผิดหลังใช้สัญลักษณ์คล้ายลัทธิคอมมิวนิสต์ ก็ผู้จัดการแจ้งเข้ามาโดยไอ้นี่เชื่อได้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจคือไทยโพสต์มันหายไปจากหน้าจอผมแล้วครับท่านก็สร้างความปลื้มปิ่มอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม และตอนนี้ผู้ติดโควิดอะไรเนี่ยก็ เริ่มเข้ามาเพ่นพ่านในกทมแล้วนะครับท่านผู้ชม2ชั่วโมงก่อนแจ้งเข้ามานั้นก็ต้องระวังตัวไว้ให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวโควิดนั้นมันจะงาบหัว กับบ้านของพลเอกประยุทธ์ของผมไปแดกหรือเปล่านั้นก็ไม่น่าจะมีนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่าพวกสลิ่มลอดช่องนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านและทางสหรัฐอเมริกานั้นจะมีการ sanction ประเทศไทยหรือเปล่าถ้าเกิดมีการใช้ความรุนแรงกับม็อบนั้นก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมและหากมีสถานการณ์เร่งด่วนเดี๋ยวมาจะแจ้งแถลงข่าวอีกรอบขณะที่ท่านรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือเปล่านั้นก็ไม่ใช่นะครับท่านเดี๋ยวมันจะโทรมาด่าผมอีกจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน